รอบปีที่ผ่านมาเกิดเรื่องมากมายที่พลิกโฉมของหน้าวงการฟุตบอลไปอย่างสิ้นเชิง และนั่นก็ทำให้บิ๊กดีลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มีโอกาสน้อยลงไปอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามวันนี้ SO Report by Sir-Oh อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่า 10 อันดับนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก จากการประเมินของ Transfer Market ในช่วงออกสตาร์ทปี 2021 นี้จะมีใครกันบ้าง และแต่ละคนยังมีมูลค่าเท่าใดกัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นก็เว็บไซต์ที่มาแรงและมั่นคงที่สุดในเวลานี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ก่อนจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาข่าวของคลิปนี้ ผมอยากจะขออธิบายสักเล็กน้อยเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน เพราะมักจะมีเพื่อนๆ สับสนระหว่างค่าตัวในการย้ายทีม กับมูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะในปัจจุบันสำหรับค่าตัวในการย้ายทีมคือเงินที่สโมสรหนึ่งจะต้องจ่ายเพื่อซื้อนักเตะมาร่วมทีมณช่วงเวลานั้น ซึ่งมีการทำธุรกรรมหรือการย้ายทีมเกิดขึ้นแล้ว ส่วนมูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะปัจจุบันก็คือการประเมินว่าในช่วงเวลาหนึ่ง ค่าตัวของนักเตะแต่ละคนควรจะเป็นเท่าใดกัน แต่ในส่วนนี้เป็นแค่การประเมินและยังไม่ใช่การย้ายทีมที่เกิดขึ้นนะครับ อันดับที่ 10 เออร์ลิ่ง เบราน์ ฮาลันด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์100 ล้านยูโร หรือราว 3,700 ล้านบาท ไม่ต้องสงสัยเลยว่าฮาลันด์เป็นหนึ่งในนักเตะหนุ่มที่มากพรสวรรค์ลำดับต้นๆของโลกฟุตบอลในปัจจุบัน และเป็นที่หมายปองของบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป นับตั้งแต่ย้ายจากเรดบูลซัลซ์บวร์กมาอยู่กับดอร์ทมุนด์เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วด้วยสนนราคาสุดถูกเพียง 20 ล้านยูโร เขาก็ระเบิดฟอร์มเทพมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อกดไปแล้ว 33 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 33 นัดในการแข่งขันทุกรายการ แน่นอนว่าด้วยเทคนิคการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ความเร็วที่หาตัวจับได้ยาก และความนิ่งเกินวัยของเขา ก็ทำให้ฮาลันด์มีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ในสัญญาที่ฮาลันด์ได้เซ็นเอาไว้กับดอร์ทมุนด์ก็ยังมีการระบุเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเอาไว้ที่ตัวเลข 75 ล้านยูโร แต่เงื่อนไขดังกล่าวจะมีผลตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นไป ขณะเดียวกันฮันส์โยคิมวัตเค CEO คนดังของเสือเหลืองก็ยืนยันว่า ยังไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวดาวเตะวัย 20 ปีรายนี้ ออกจากถิ่นซิกแนลอิดูนาปาร์คในอนาคตอันใกล้ อันดับที่ 9 เจา เฟลิกซ์จากแอตเลติโกมาดริด 100 ล้านยูโร หรือราว 3,700 ล้านบาท นี่เป็นนักเตะอีกคนที่เคยได้รับการยกย่องอย่างมากว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่แห่งวงการฟุตบอลยุโรป สมัยที่เขายังลงเล่นให้กับเบนฟิก้าในลีกบ้านเกิดที่ประเทศโปรตุเกส สุดท้ายก็เป็นแอตเลติโกมาดริดที่ยอมเดิมพันกับอนาคตของเขาด้วยการทุ่มเงินมหาศาลถึง 126 ล้านยูโร ฉีกสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ปี 2019 ซึ่งเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของทั้งสองสโมสร อย่างไรก็ตามผลงานของเขาในฤดูกาลแรกกับทีมนั้นยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควร โดยทำไปได้เพียง 9 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 36 นัดในการแข่งขันทุกรายการ ทว่าฟอร์มการเล่นของเขาก็เริ่มกลับมาฉายแววความเป็นสุดยอดนักเตะอีกครั้งในฤดูกาลนี้ เมื่อได้มาลงเล่นกับยอดศูนย์หน้าระดับโลกอย่างหลุยส์ ซัวเรส โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบทบาทกองหน้าตัวต่ำ ทั้งนี้เฟลิกซ์ทำไปแล้ว 8 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 20 นัดในซีซั่นนี้ และเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้แอตเลติโกมาดริดขึ้นมารั้งเป็นจ่าฝูงของลาลิก้าได้อย่างสง่างาม อันดับที่ 8 ราฮีม สเตอร์ลิง จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ 110 ล้านยูโร หรือราว 4,000 กับ 70 ล้านบาท นับตั้งแต่ย้ายจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2015 สเตอร์ลิงก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมาอยู่ในมือของยอดกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา ใครหลายคนอาจจะตั้งแง่ถึงความสามารถในการจบสกอร์ของเขา แต่เมื่อมาดูตัวเลขในเชิงสถิติจะพบว่าผลงานของเขานั้นไม่ได้เลวร้ายเลย กับการยิงไปแล้วถึง 107 ประตู กับอีก 83 แอสซิสต์จากการลงสนาม 265 นัดให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้ในฤดูกาลนี้เจ้าตัวจะดูฟอร์ม drop ลงไป แต่เขาก็ยังฝากผลงานกดไป 7 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ทำให้ยังคงเป็นกำลังหลักในทีมของนายใหญ่ชาวสเปนิช แน่นอนว่าด้วยวัย 26 ปีทำให้สเตอร์ลิงยังสามารถเรียนรู้และพัฒนาฝีเท้าของตนเองต่อไปอีกได้ และด้วยความเร็วที่หาตัวจับได้ยากของเขา ก็ยังคงเป็นอีกอาวุธเด็ดของทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์ที่เล่นงานคู่แข่งมาแล้วนักต่อนัก อันดับที่ 7 เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูล 110 ล้านยูโร หรือราว 4,000 กับ 70 ล้านบาท นี่คือนักเตะที่เป็นผลิตผลจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ก่อนจะพัฒนาฝีเท้าของตนเอง จนกลายมาเป็นกำลังหลักในทีมของเยอร์เกน คล็อป จากผลงานของเขาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมากับหงส์แดงนั้นทำให้อาร์โนลด์ได้รับการยกย่องว่าเป็นแบ็คขวาที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้เลยด้วยซ้ำเขามีพรสวรรค์ในเรื่องของการผ่านบอลและลูกครอสของเขาก็สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับนักเตะคู่แข่งได้อยู่เสมอ อันจะสะท้อนได้เห็นได้อย่างชัดเจน จากการทำสถิติเป็นกองหลังที่แอสซิสต์ได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีกถึง 2 ฤดูกาลติดต่อกัน และเป็นการทำลายสถิติที่ตัวเองได้สร้างเอาไว้อีกด้วย แม้ผลงานของเขาจะเริ่ม drop ลงไปในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ แต่ด้วยวัยเพียง 22 ปี มันก็ยังมีเวลาให้เขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และนำมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นกว่านี้ได้ อันดับที่ 6 ซาดิโอ มาเน่ จากลิเวอร์พูล 120 ล้านยูโร หรือราว 4,440 ล้านบาท นี่คือส่วนสำคัญใน trio แนวรุกของลิเวอร์พูลอย่างชัดเจน แม้ว่ามาเน่จะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตนเองในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตามที อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังคงเป็นนักเตะที่ก้าวขึ้นมาทำประตูสำคัญสำคัญให้กับทีมได้อยู่เสมอ และเป็นแกนหลักไม่ต่างไปจากเพื่อนร่วมทีมอย่างโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์เลย ในฤดูกาลนี้ผลงานของเขาอาจจะตกลงไปเมื่อทำได้เพียง 6 ประตูจากการลงสนาม 15 นัดในพรีเมียร์ลีก แต่เยอร์เก้นคล็อปก็ยังออกมาเน้นย้ำถึงสิ่งที่มาเน่ทำให้กับทีมว่ามีมากกว่าแค่การทำประตู นายใหญ่ชาวเยอรมันเชื่อว่าการสร้างปัญหาให้กับแนวรับของคู่แข่ง การเปิดพื้นที่ว่างให้กับเพื่อนร่วมทีม และการดึงตัวประกบออกไปของเขานั้น ก็มีความสำคัญไม่แพ้กับการส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายเลย ขณะเดียวกันด้วยวัยเพียง 28 ปี ก็ทำให้มาเน่ยังจะสามารถลงเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้อีกหลายปี อันดับที่ 5 เควิน เด บรอยน์ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ 120 ล้านยูโร หรือราว 4,440 ล้านบาท มันไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเด บรอยน์คือมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมที่เก่งที่สุดของโลกในเวลานี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครจะโต้แย้งได้ จากผลงานที่สะท้อนออกมาในสนามของเขา นี่คือเพชรเม็ดงามอย่างแท้จริงจากทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา และหลายคนก็ตั้งสมญาให้ว่าเขาเป็นเทพแห่งการแอสซิสต์จากความสามารถในการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างฉกาจฉกรรจ์ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเด บรอยน์ก็แอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูไปมากถึง 20 ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดในหนึ่งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกเทียบเท่ากับเธียรี่ อองรี อดีตดาวยิงระดับตำนานของอาร์เซนอล ขณะเดียวกันหากนับรวมตัวเลขทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกของเขาก็ทำไปแล้ว 74 แอสซิสต์ซึ่งเทียบเท่ากับอองรีอีกเช่นเดียวกัน แต่เตรียมแซงหน้าตำนานของเดอะกันสเนอร์ในอนาคตอันไกล อย่างไรก็ตามนอกจากพรสวรรค์ในการจ่ายบอลที่สุดยอดแล้ว เขายังมีvision ในการเล่นที่ยอดเยี่ยม และเริ่มพัฒนาความสามารถในการทำประตู จนกลายมาเป็นอีกทีเด็ดของซิตี้ด้วยเช่นเดียวกัน อันดับที่ 4 แฮร์รี่ เคน จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ 120 ล้านยูโร หรือราว 4,440 ล้านบาท เขาเป็นนักเตะคนเดียวของสเปอร์ที่แหวกโผเข้ามาติดท็อป 10 ในลิสต์นี้ได้ เคนพัฒนาเกมการเล่นของเขาขึ้นมาอีกระดับ ภายใต้การนำทีมของโจเซ่ มูรินโญ่เทรนเนอร์จอมแท็กติก จากเดิมที่มีความสามารถในการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ในตอนนี้เขาก็หันมาสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สุดยอดไม่แพ้กันทำให้เขากลายมาเป็นฝันร้ายของคู่แข่งอย่างแท้จริง ในฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย 27 ปี ได้สร้างคู่พาร์ทเนอร์ที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกขึ้นมา ร่วมกับซนฮึงมิน โดยเคนกดไปแล้ว 10 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ส่วนซนยิงไป 12 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ ผลงานดังกล่าวของเคนนั้นเกิดขึ้นทั้งที่เขาถูกปรับตำแหน่งลงมาให้ยืนต่ำกว่าปกติในหลายเกมด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นแท็กติกใหม่ที่มูรินโญ่พยายามนำมาปรับใช้ในซีซั่นนี้ อันดับที่ 3 โมฮัมเหม็ด ซาล่าห์จากลิเวอร์พูล 120 ล้านยูโร หรือราว 4,440 ล้านบาท จากนักเตะที่เคยประสบความล้มเหลวและถูกเมินสมัยลงเล่นให้กับเชลซี จนต้องย้ายไปชุบตัวที่อิตาลีกับฟิออเรนติน่าและอาเอสโรมาตามลำดับทว่าเมื่อเขาย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลและอยู่ในมือของกุนซือมากฝีมือ อย่างเยอร์เก้นคล็อปก็ทำให้ซาลาห์แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่มีอยู่ในตัวออกมาได้อย่างเต็มที่ เขาระเบิดฟอร์มเทพในทันทีด้วยการกดไป 32 ประตูในฤดูกาลแรกกับหงส์แดง คว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกมาครองได้ ก่อนที่ปีต่อมาจะคว้ารางวัลดาวซัลโวร่วมกับซาดิโอ มาเน่และเปียร์เอเมริกโอบาเมยองได้อีกที่ 22 ลูก เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาก็กดไป 19 ประตูในลีก เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ปลดล็อกการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหนแรกในรอบ 30 ปีมาครองได้ ขณะที่ในซีซั่นนี้แม้หลายคนจะมีประเด็นดราม่าในตัวเขาไปบ้าง แต่เจ้าตัวก็ยังกดไป 13 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 15 นัด รั้งเป็นผู้นำดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ อันดับที่ 2 เนย์มาร์จากปารีสแซงต์แชร์แมง 128 ล้านยูโร หรือราว 4,736 ล้านบาท นี่คือเจ้าของสถิตินักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกคนปัจจุบัน หลังปารีสแซงต์แชร์แมงทุ่มเงินแบบบ้าเลือดถึง 222 ล้านยูโร ฉีกสัญญาคว้าตัวเขามาจากบาร์เซโลนาเมื่อปี 2017 ตัวเลขดังกล่าวสูงกว่ามูลค่าในความเป็นจริงในตลาดซื้อขายณเวลานั้นไปมาก และทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ค่าตัวของนักเตะพุ่งสูงขึ้นไปทั่วโลกฟุตบอล แน่นอนว่าไม่มีใครจะโต้แย้งถึงพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวของดาวเตะวัย 28 ปีรายนี้ และเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาก็นำเปแอสเชทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร แม้ว่าสุดท้ายจะไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ก็ตาม เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในปีที่แล้ว และหากเจ้าตัวสามารถรักษาแรงกระตุ้นและความฟิตเอาไว้ได้แบบนี้ เขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่หาตัวจับได้ยากมากที่สุดของยุโรป อันดับที่ 1 คีลิย็อง เอ็มบัปเป้ จากปารีสแซงต์แชร์แมง 180 ล้านยูโร หรือราว 6,660 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นการประเมินมูลค่าจากที่ใดตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา คนที่ติดลิสต์อันดับหนึ่งในแทบจะทุกโผก็คือเอ็มบัปเป้มาโดยตลอด นี่คือนักเตะที่ได้รับการยกย่องว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นเต้ยของวงการฟุตบอล หลังหมดยุคของเลโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโด หลายคนเชื่อว่าเขาจะก้าวขึ้นมาคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ในอนาคต แม้ว่าเส้นทางอาจจะยากลำบากอยู่ไม่น้อยก็ตาม ในฤดูกาลนี้เขาก็ระเบิดฟอร์มเทพ กดไปแล้ว 12 ประตูจาก 13 เกมในศึกลีกเอิง รั้งเป็นผู้นำดาวซัลโวอยู่ เอ็มบัปเป้มีความครบเครื่องทั้งการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม ความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ และการจบสกอร์ที่สุดยอดทำให้เขาคู่ควรจะขึ้นมาติดอันดับหนึ่งในลิสต์นี้อย่างแท้จริง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ